Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra มาพร้อมกับปากกา S Pen ซึ่งเราสามารถใช้ในการจดขีดเขียนข้อความต่างๆ รวมถึงวาดภาพได้นะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วตัวปากกา S Pen เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นอีก วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนทุกฟังก์ชันฟีเจอร์ว่าเจ้าปากกา S Pen เนี่ยมันสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เครื่องนี้ครับ จุดเด่นของปากกา S Pen นะครับก็คือเรื่องของการใช้งานที่ตัวปากกาเองนะครับ จริงๆ แล้วไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ยังสามารถขีดเขียนบนหน้าจอของ Samsung Galaxy S เกือบจะโน้ตแล้วตะกี้นี้ Galaxy S ยี่สิบสอง ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีของ Wacom นะครับที่พัฒนาร่วมกับ Samsung ในการที่จะขีดเขียนหน้าจอนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยก็มีการอัปเกรดเรื่องของการใช้งานเส้นการตอบสนองของตัวปากกาบนหน้าจอนั้นเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า latency เนี่ยลดเหลือแค่ สองจุดแปด มิลลิวินาทีเท่านั้น ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราขีดเขียนบนกระดาษ เพราะว่าเส้นที่ลากบนหน้าจอครับมันตามติดกับหัวปากกาเลยเป๊ะๆด้วยความที่ฟีเจอร์มันเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวขอแบ่งเป็น สอง หมวดหมู่นะครับ จะได้แยกกันไปเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อย่างแรกคือการใช้งานปากกา S Pen ในการขีดขีดเขียนเขียนวาดวาดร่วมกับแอปของทาง Samsung นะครับ และอย่างที่สองครับคือการใช้ฟีเจอร์ผ่านบลูทูธแล้วก็ไจโรสโคปนะครับจากตัว S Pen ในการควบคุมตัวเครื่องครับ อย่างแรกเลยที่เป็น Killing Feature นะครับที่มาพร้อมกับ Galaxy Note รุ่นไหนผมจำไม่ได้ใครจำได้ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็คือ Screen Off Memo ครับ ดึง S Pen ออกมาปุ๊บนะครับก็พร้อมใช้งานทันที หน้าจอ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra จะกลายเป็นกระดาษจด เราก็สามารถจะขีดเขียนข้อความได้เลย ใน Screen Off Memo นะครับเราสามารถเลือกสีปากกาได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็รองรับการเลื่อนนะครับเปลี่ยนหน้าจอจดบันทึกไปเรื่อยๆได้นะครับเมื่อจดเสร็จแล้วนะครับทำการเซฟก็จะอยู่ใน Samsung Note โดยอัตโนมัติ แต่เกิดว่าใครเขียนไปแล้วเฮ้ยลืมกดเซฟมันจะหายไปหรือเปล่า ข้อความบน Screen Off Memo จะไม่หายไปไหนครับผม คุณจะปิดเครื่องไปหรือว่าเปิดทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่ Screen Off Memo ก็ยังสามารถจะใช้งานหรือว่าเขียนต่อนะครับจากจุดเดิมที่เราจดเอาไว้ได้ อีกหนึ่งวิธีในการเรียก Screen Off Memo นะครับก็คือถ้าเกิดเราดึงปากกาออกมาแล้ว จอมันดำอยู่แบบนี้ก็แค่เอาตัว S Pen มาใกล้ๆครับกดที่ปากกา เท่านี้ก็จะเป็นการเรียก Screen Off Memo ขึ้นมา คราวนี้เรามาดูนะครับฟีเจอร์ที่อยู่ตรงตัวปากกาด้านข้างของหน้าจอบ้างครับ ถ้าเราแตะไปตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับในการใช้งานตัวปากกา S Pen อย่างเช่น Create Note ก็จะเป็นการสร้างบันทึกมาใน Samsung Note นะครับ View on Note ก็จะเป็นการเปิดแอป Samsung Note ขึ้นมาดูข้อมูลแล้วก็เอกสารต่างๆ โดยเราสามารถจะสร้างโฟลเดอร์และเก็บประเภทของเอกสารที่เราจดบันทึกเก็บไว้ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับเห็นว่ามีโฟลเดอร์ของ Screen Off Memo อยู่ตรงนี้นะครับที่เราเคยจดที่เราเขียนเอาไว้ครับก็จะถูกเซฟมาไว้ในนี้ ถัดมาคือ Smart Select ครับ ตรงนี้เราก็สามารถจะใช้ปากกา S Pen นะครับ ลาก ครอบในส่วนที่ต้องการจะ capture หรือบันทึกเก็บเอาไว้นะครับ โดยสามารถจะเลือกได้ทั้งลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยม เป็นวงกลม หรือในรูปแบบที่เราวาดปากกาไปเองนะครับ และก็ยังสามารถจะเลือกเซฟไฟล์ต่างๆนะครับมาเป็น GIF ได้ด้วย ด้านขวาสุดคือ Pin to Screen นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกปักหมุดเอาส่วนหนึ่งของจอภาพเอาไว้ได้ครับ บางครั้งเราไปช้อปปิ้งเจอ item นี้แล้วเฮ้ยราคานี้แหละโอเคมากๆ อยากจะลองเทียบกับเจ้าอื่นๆครับ แค่กด pin เอาไว้นะครับ มันก็จะล็อกเป็นหน้าต่างลอยเอาไว้นะครับ ให้เราสามารถใช้ดูเพื่อเปรียบเทียบกับร้านค้าอื่นๆได้ หรือถ้าเป็นเรื่องของการใช้งานครับ บางที Excel Sheet มันใหญ่มากๆ ต้องการจะอ้างอิงค่าตรงนี้ เราก็เลือกล็อก pin ที่ตารางนี้เอาไว้เสร็จแล้วก็ค่อยทำการเลื่อนส่วนอื่นเพื่อไปดูข้อมูลเปรียบเทียบกันได้ครับ ถัดมาคือ Screen Write นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากเลยก็คือ กดปุ๊บแคปหน้าจอทันทีนะครับ เสร็จแล้วก็สามารถจะเขียนโน้ตส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ อย่างเช่นบางครั้งครับไถหน้าไทม์ไลน์ไปเจอข้อความเจอร้านอาหารที่น่าสนใจนะครับ ก็แค่แตะปุ่ม Screen Write ครับ ก็ทำการแคปหน้าจอให้ เราก็สามารถจะเขียนโน้ตจดบันทึก แล้วก็พร้อมแชร์ให้เพื่อนได้ทันที ส่วนของ Live Message นะครับ จะเป็นการที่เราใช้ปากกา S Pen มาเขียนเลยครับข้อความอ่าอยากทำวิดีโอบวกกับแอนิเมชันอยากจะเขียนข้อความให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ปากกาการเขียนการจด ก็ใช้ Live Message นะครับในการเขียนได้ บางทีอาจจะมีคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาเลือกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะครับ เราก็สามารถเขียนบรรยายลากส่งลากเส้นได้หมดเลยนะครับผมเสร็จแล้วก็เอาไปแชร์นะครับ ผ่าน TikTok ผ่าน ไอ จี Reel ก็ตามสะดวกเลย เอ อาร์ Doodle นะครับ คือเราสามารถจะวาด Object ที่เป็น เอ อาร์ นะครับ ให้มาอยู่บนภาพถ่ายหรือคลิปของเราได้นะครับ ซึ่งอันนี้ครับเจ๋งมากเป็นการสแกนวัตถุ สาม มิติครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับ ผมทำการสแกนตัวของ Surface แล้วก็มันจะเป็น die cut มาเลย สามารถจะวางเป็นอีก สามสี่ เครื่องก็ได้ มันไม่ได้มีแค่การวาดลายเส้นหรือวาดลวดลายบนหน้าเราแล้ว แต่มันรองรับการใช้งานที่เยอะขึ้นกว่าเดิมเพียบเลย ถัดมาคือ S Pen แปลภาษากับ Translate นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถใช้ตัวปากกา S Pen เนี่ยให้รองรับการแปลข้อความต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอได้นี่ครับ เราสามารถจะเลือกเกาหลีเป็นอังกฤษ หรือว่าเกาหลีเป็นไทย ไทย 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 นี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถัดมาคือ Pen Up นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวแอปพลิเคชันที่เหมือนกับเอาไว้ใช้งาน หลายๆคนก็เอาไปใช้ผ่อนคลายนะครับ หรือว่าเวลาว่าง เพราะตัว Pen Up นะครับ นอกจากจะเอาไว้วาดภาพต่างๆ ได้นะครับ แบบนี้ที่คนเขาแชร์กันมาเนี่ยนะ แต่ถ้าฝีมือเราไม่ถึง <laughs> อย่างเช่นผม เราก็อาจจะมาเลือก Tools นะครับ ที่เป็นลักษณะของการ Coloring อันนี้ก็สามารถแตะแต้มแต่งสีตามที่เราชอบได้นะครับ เหมือนกับเป็นการช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับ คลายเครียดไปได้เหมือนกัน นี่ครับเขาจะมีตัวอย่างให้ดูว่า ภาพนี้มีคนลงสีไปแล้วนะ แต่แบบนี้ก็โหดไป นี่ไม่ใช่ลงสีธรรมดา นี่คือระบายแล้วอะ มากันแบบสามมิติเลยอะเนี่ยครับ ก็สามารถใช้ Pen Up มา enjoy ด้านของศิลปะที่ซ่อนอยู่ในตัวเราได้ บางคนบอกว่านี่หมดแล้วหรือเปล่า ยังไม่หมดครับ กดบวกได้อีก เพราะว่าจริงๆแล้วฟีเจอร์ของตัว S Pen นะครับ มันยังมีเพิ่มเติม Bixby Vision ที่เอาไว้ตรวจสอบหรือว่าเช็คสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในเฟรมหรือภาพนะครับ ก็ใช้ปากกา S Pen เนี่ยมาช่วยเสริมได้ อย่างเช่นส่องไปเพื่อจะลองทำงานค้นหาว่าไอ้ของสิ่งนี้มันคืออะไร Magnify ครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เปลี่ยนหัวปากกา S Pen ให้เป็นเหมือนกับแว่นขยายครับนี่แหละครับก็แค่เอาปากกา S Pen ส่องไปครับมันก็ขยายข้อความได้ บางครั้งอาจจะมีแบบภาพที่แชร์กันมาทางไลน์อู้มันเล็กมากเลยมองไม่เห็น ความละเอียดไม่ค่อยดีนะครับ ก็ลองแตะแล้วเอาปากกา S Pen ไปส่องดูได้ครับ ฟีเจอร์ Glance ครับก็จะเป็นตัวที่เราสามารถจะแคปหน้าจอบางส่วน เอาไว้สลับไปสลับมาเพื่อดูแบบเร็วได้นะครับ แบบ compare สองชีตหรือ สอง ภาพ ส่วนตัว Write on Calendar ครับก็จะเป็นการจดบันทึกขีดเขียนลงไปในตารางหรือปฏิทินงานของเรานะครับ โดยสามารถทำงานร่วมกับตัวของ Samsung Calendar ได้นะครับ แล้วก็แค่ไปจดโน้ตต่างๆ ว่าวันนั้นวันนี้มีอะไรพิเศษต้องการจะเขียนวาดรูปหัวจงหัวใจ ให้ความรู้สึกเหมือนกับ Digital Planner นะครับ ที่เราสามารถจะไปจดบันทึกตารางงานบนปฏิทินได้นั่นเอง อันนี้คือฟีเจอร์นะครับของตัวปากกา S Pen แต่ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าจริงๆมีเรื่องของตัว Handwriting to Text หรือว่า S Pen to Text นะครับ ที่เราสามารถใช้ปากกา S Pen ในการขีดเขียนต่างๆ รอบนี้เนี่ย Samsung เขา integrate ระบบของ S Pen เข้ากับตัวของ Android แล้วก็ One ยู ไอ เลยครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปทำการตั้งค่านะครับ ในส่วนของ Advanced Feature นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวของ S Pen ครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับตั้งแต่ Air Action ที่เราจะมาในบทต่อไปนะครับ เรื่องของการควบคุมตัวเครื่องด้วยปากกา S Pen เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ กับพวกนี้เลยคือตัว Screen Off Memo ที่เราพูดถึงไปในตอนแรกนะครับ Quick Create Note อันนี้ก็เป็นทางลัดนะครับในการเรียกตัวของ Samsung Note มาจดแบบด่วนๆ ก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาตามหาแอปครับ แค่กดค้างที่ปากกา S Pen แล้วแตะไปที่หน้าจอ สอง ครั้ง ก็จะเป็นการเรียก Samsung Note ขึ้นมาให้เราเขียนบันทึกได้ทันที แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ S Pen to Text อันนี้ก็จะเป็นการเปิดให้ระบบของ One ยู ไอ รองรับการใช้งาน S Pen นะครับ ในทุกส่วนของตัวเครื่อง อย่างเช่นพวก Search Bar Text Box ต่างๆ นะครับ เราสามารถจะเข้าไปเขียนข้อความต่างๆได้เลยนะครับแบบนี้ เอ๊ะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยปากกา S Pen อาจจะยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เราก็เข้ามา ตั้งค่าก่อนนี่ ตัวคีย์บอร์ดให้อ่ะเพิ่มภาษาไทยเข้าไปนะครับ นี่เพิ่ม Input Language เข้าไป เพิ่มไทย นี่ครับพอเปลี่ยนภาษาไทยแล้วเนี่ยตอนนี้พอเขียนไทยเข้าไปนะครับ มันก็จะรองรับด้วยนะครับ นี่ครับโปรจองมาแล้ว ผมเขียนโปรจองอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้เนี่ย ตัวหนังสือเป็น <laughs> เป็น มันไม่ใช่ลายมือคนแน่นอนครับทานโทษ ตรงนี้เขียนผิดเขียนถูกก็ขีดค่าอย่างนี้ได้เลย มันก็จะหายไป คือตรงไหนของระบบก็สามารถใช้ความสามารถของตัว S Pen to Text ได้ครับ คือคุณจะเขียนด้วยลายมือ เขียนผสมกันไทยอังกฤษ มันก็แยกได้ครับ ต่อมามีอะไรอีก ตึ้งตึ้งตึ้ง พวกฟังก์ชัน Air Command Shortcut ต่างๆนะครับ มีการแจ้งเตือน S Pen ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เก็บเอาไว้ในตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีร้องเตือนตึ้ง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 หน่อยนะฮะ จากที่เรา demo ตัวปากกา S Pen ให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย รอบนี้ทำไม ตัวของหน้าจอ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เนี่ย ไม่มีฟิล์มให้หรือเปล่า ถูกต้องแล้วครับ รอบนี้ไม่มีฟิล์มมาให้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าตัวเครื่องจะมีรอยนะครับ จากปากกา S Pen อันนี้ไม่มีทางครับ เพราะว่าตัวกระจกนี้เป็น Gorilla Glass Victus Plus นะครับ แล้วก็ปากกา S Pen หัวมันเองก็ไม่ได้คมหรือว่าแข็งขนาดนั้นด้วย เขียนได้สบายๆครับ แต่ว่าริ้วรอยจากสิ่งอื่นเนี่ยอาจยังเกิดได้อยู่นะครับผม พวกหินกรวดทรายที่อาจจะมีความแข็งมากกว่าตัว Gorilla Glass Victus เนี่ยอาจจะส่งผลให้ตัวหน้าจอมีริ้วรอยพวกขนแมวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีนะครับนี่เลยครับ Premium Box Set ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series นะครับจาก HI-SHIELD ที่มีทั้ง ทรี ดี Curve ยู วี Glue นะครับในการปกป้องหน้าจอ กระจกกันเลนส์กล้อง Black Mirror Lens นะครับแล้วก็เคสใสกันกระแทก Crystal Shield ครับ เวลาสั่งไปก็จะได้มาเป็น Premium Box Set แบบนี้เลยนะครับผมฟิล์มกระจก ทรี ดี Curve ยู วี Glue นะครับ อันนี้ใช้กระจกของอาซาฮีนะครับ อบความร้อนเป็นพิเศษกว่า สี่ ชั่วโมง แล้วก็มีการเคลือบสาร Anti Fingerprint นะครับ ช่วยลดคราบมันแล้วก็รอยนิ้วมือ เลือกใช้กาว ยู วี นำเข้าจากญี่ปุ่นครับ แห้งเร็วทนความร้อน ลอกออกง่ายไม่ทิ้งคราบบนหน้าจอ การันตีความแข็งแรงรับประกัน สามร้อยหกสิบห้า วัน เมื่อติดไปแล้วนะครับ ยังสามารถใช้ปากกา S Pen เขียนหน้าจอได้ตามปกติ และก็ยังสามารถสแกนลายนิ้วมือผ่านตัวกระจก ยู วี ได้ด้วยครับสำหรับการสแกนนิ้วผ่านกระจก ยู วี นะครับ แนะนำให้ลบลายนิ้วมือเก่าที่เราสแกนก่อนหน้านี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาสแกนเพื่อบันทึกลายนิ้วมือใหม่ หลังติดตั้งกระจกเสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนใครที่กังวลเรื่องของตัวกล้องหลังครับ อันนี้ก็จะมีตัว Black Mirror Lens นะครับ มาแปะเสริมให้ เรียกว่าครอบทับนะครับ ทุกเลนส์และก็เซ็นเซอร์รวมถึงไฟแฟลช แอล อี ดี ด้วยครับ ผ่านการอบมา สี่ ชั่วโมงเพิ่มความทนทาน และก็มีการเคลือบสารป้องกันรอยนิ้วมือด้วยครับ แล้วก็เคสใสกันกระแทกนะครับ Crystal Shield ผลิตจาก ที พี ยู เกรดพรีเมียมจากเยอรมัน ช่วยป้องกันรอยนิ้วมือแล้วก็รอยขีดข่วนนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัว Dot Matrix เพื่อป้องกันการเกิดฟองอากาศและการดูดติดกันระหว่างตัวเครื่องกับเคส ตัวเคสมีการเสริมมุมกันกระแทกนะครับ ทั้ง สี่ ด้าน เพื่อป้องกันเลนส์และหน้าจอไม่ให้สัมผัสกับพื้นโดยตรง เมื่อใส่แล้วยังสามารถใช้งานระบบชาร์จไร้สายได้เหมือนเดิมครับ คราวนี้ก็มาถึงนะครับ ความสามารถในการใช้ปากกา S Pen ที่มี Bluetooth Remote เนี่ยทำงานควบคุมตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ หลักๆที่หลายคนเห็นกันบ่อยๆนะครับก็คือการที่เราสามารถใช้ปากกา S Pen เนี่ยในการเป็นชัตเตอร์รีโมทสำหรับถ่ายภาพได้ครับ กดค้างที่ปากกา S Pen เข้าแอปกล้องทันทีครับ เสร็จแล้วก็กดหนึ่งทีแชะเป็นการถ่ายรูป ซึ่งถ้าอยากจะให้เนียน คุณไม่ควรจะถือปากกา S Pen แบบนี้แล้วก็ทำท่าถ่ายครับ คุณเอาไปซ่อนที่ไหนก็ได้ และกด แค่นั้นเอง นอกจากคุณจะโชว์ว่าใช้ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ยกขึ้นมาเลย เอาให้แบบเด่นๆก็ได้ บังหน้าอะไรก็ได้ กดนี้นี่ ถ่ายรูปไปนะครับ ซึ่งการใช้งาน Air Action นะครับ ตรงนี้มันสามารถทำงานได้ไกลถึง สิบ เมตรนะครับ เรียกว่าเราสามารถจะตั้งเครื่องเอาไว้ มุมนู้นของห้อง และกดชัตเตอร์ถ่ายตรงนี้ก็ได้ แต่อาจจะไม่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปตั้งไว้ไกลๆแบบ สิบ เมตรเลย เผื่อบางคนต้องการภาพในสไตล์แบบพาโนรามา เอาวิวกว้างๆ เอาคนเล็กๆนะครับ เก็บบรรยากาศไปฝาก คือรีโมทชัตเตอร์ของ S Pen เนี่ยสามารถทำงานได้ไกล สิบ เมตรก็จริงนะครับ แต่ที่ระยะนั้นเนี่ยโจรก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในตัวของแอปกล้องนะครับ เรายังสามารถจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ อย่างเช่นกดค้างปัดไปทางซ้ายก็จะเป็นการเลื่อนเมนูของตัวกล้องนะครับ หรือว่ากดค้างเอาไว้แล้วทำท่าหมุนหนึ่งครั้งค้างไว้แบบนี้ หมุนขวาคือซูมเข้า หมุนซ้ายคือซูมออกครับ แต่ว่าหมุนแล้วหยุดนะครับ ถ้าแบบนี้มันจะไม่ไปไหนครับ คุณต้องหมุนตึ๊บแล้วก็หยุดแบบนี้ แล้วก็หมุนปุ๊บแล้วก็หยุดแบบนี้ครับเช่นเดียวกันกับตัวของเครื่องเล่นเพลงหรือเล่นวิดีโอนะครับ เราก็สามารถกดหนึ่งครั้งเพื่อเล่น กดหนึ่งครั้งเพื่อหยุดนะครับ ถ้ากดสองครั้งก็จะเป็นข้ามไปแทร็กถัดไป อยากเพิ่มเสียงกดค้างแล้วผลักตัวของ S Pen ขึ้น อยากลดก็ผลักลง และยังสามารถใช้การกดแล้วสะบัดมือไปขวาหรือซ้ายนะครับ ในการเลื่อนแทร็กหรือเลื่อนเพลงได้ด้วยครับ ซึ่งคู่มือการใช้งานครับหรือการควบคุมเนี่ยเราสามารถจะเช็คจากแอปที่รองรับได้ครับตรงนี้นะครับ อย่างเช่นกล้อง สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ดูคำสั่งจากตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเป็นตัวของ Gallery นะครับ นี่ ถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มคำสั่งก็สามารถมาแตะแล้วก็เปลี่ยนชุดคำสั่งในการควบคุมได้ และตรงนี้ครับก็จะมีชุดคำสั่งที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้อาจจะมีเรื่องของคำสั่งในการกด back กด home นะครับ หรือว่าดูข้อมูลต่างๆ เปิดแอปอยู่ อันนี้สามารถจะเลือกเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเราทำท่าทางในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการเปิดแอปตัวไหน ไม่ต้องให้เป็นการออกคำสั่งกด back กด home แทนก็ได้ อย่างเช่นจะอาจจะดีไซน์ให้ถ้ากดแล้วทำลูกศรไปทางซ้ายเนี่ย เปิด Facebook ทำลูกศรไปทางขวา เปิด ไอ จี เปิด TikTok ก็เข้าไปแก้การตั้งค่าตรงนั้นได้ครับ และนี่คือฟังก์ชันทั้งหมดครับของปากกา S Pen ที่เราสามารถจะ enjoy แล้วก็ใช้ได้เพลินๆ บน Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra ครับ เกือบจะโน้ตทุกทีเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหน เอ๊ะทำไมตั้งค่าแล้วใช้งานไม่ได้เลยครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะมีบล็อกเขียนอธิบายการใช้งานแบบละเอียดขึ้นที่หน้าเว็บไซต์ droidsans ให้ด้วยนะครับผม ซึ่งใครที่จองไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวของ HI-SHIELD Premium Box Set นะครับ จริงๆ แล้วเขาไม่ได้มีแค่ตัวของ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ แต่มีทั้งตัวของ Galaxy S ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสอง Plus ด้วย โดยสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการนะครับผมรวมถึง Lazada ด้วยถ้าเกิดใครสั่งซื้อไปแล้วกลัวจะติดฟิล์มไม่เป็นนะครับ ก็จะมีคูปองให้สามารถเอาไปยื่นนะครับที่ตัวแทนของ HI-SHIELD นะครับ แล้วก็ทำการติดตัวฟิล์มกระจก ยู วี ได้เลย สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับที่ช่อง droidsans ด้วยละกันเอาไว้ยังไงกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าใครอยากให้เรามาสอนทิปอะไรนะครับ เกี่ยวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series อีกแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาสอบถามหรือว่าแนะนำกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดให้แน่นอน วันนี้ผมพัดจาก droidsans ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ